ก็ทำท่านี้ได้ไหม
หลวงพ่อถ่ายได้เลยครับ ถ่ายได้เลยครับไม่ไม่ลิขสิทธิ์
ก็มาขายได้มาขายได้
ครับ กำลังทำแบบนี้ครับเป็นบรรยากาศ
แรง แรง ปีกเป็นไง ตาลงมาหน่อยตาลงมาหน่อย
พูดอย่างนี้อีกแล้ว
ส่วนผู้ที่มั่นใจและสามารถปฏิบัติได้ ก็ไม่เป็นไรจะเป็น
รุ่นแรกเลยต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหลายรอบ
อาจารย์ปีถ้าเกิดปีหน้านะเดี๋ยวผมวางไปแล้วผมมาทำ
เดินถอยหลัง
เดี๋ยวสั่งรถ
นี่ก็คือขั้นตอนที่จะฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ทำ
ยกมา
ถ้ามันถ้าผม
ไหนรถไฟ
พุทธโยโค คณะพุทธศาสตร์พระครูประหลัดจร
พี่สายเพิ่งก็สิ
พระครูประเชษจันท
ลง กัดใส่สะพานเพิ่งขี่ไม่ห้าร้อยเมตร อีกห้าร้อยเมตร
มันสำคัญมันเขาบ่ถูกรีด
เดียวก้อนฮอด
ถ้าเขาไปจุดแล้วเขาเขาบ่ถูกเล่นมันสิไปตัดเขา
ฟัง หาทางขับรถบู ขับรถไปทาง
พระมหาชลออามาตโล
แล่นไปขันแล่นสอง
พระครูประทีป
ขับรถมาทางกันหมดแล้วขึ้นสะพานขับรถเลย
พระครูสัน
อีกสี่โล รถสะพานขับรถเลยสะพานใหญ่เลย
พระครูสังฆรักษ์พระครู
ทีมงาน ทีมงานอาจารย์ภาคสิบ
พระอธิการสุรินทร์ฐานวโย
ท่านอาจารย์สมุ พระอาจารย์สมุศรีไพร
พระครูสังฆรักษ์อภิชาติสันติ
ไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เสาทโล สาทโล พระมหา
กันนั่นล่ะเพิ่นมาสิเอาไปฝากสอนทีวะ
พระบริการ
ว่า
ผ่านมาน้ำเนาะ
โย พระอธิการนพรัตน์เขมาภินันโท พระอธิการสง่าวชิรญาโน พระครู พระมหาสงกรานต์ธรรมทินโน พระครูวัชระคณาภิรักษ์
เป็นทรายบ่
พระสำรองสัญญโต
ของกิน
พระบรรจงจิตตกโล พระครูเกษมธรรมสุนทร พระวิชัยปัญญาทโล พระอธิการสมบัติธรรมัง
ไม่ว่าจะยกอันนี้
พระครูวิชิตธรรมวงศ์ พระครูโชติพัฒนายุทธ พระครูวีระปัญโยภาส พระครูอรุณสิริวัฒน์ พระอธิการสนองสัพพัสโล พระมหาสุรชาติสิริเตโช พระมหาไพฑูรย์จิตตคันโต ปัญญาวชิโร พระครูบุญญาสารโสภิต พระธิการจำปา พระครูสุนทร
มาแล้ว
ชัยวัฒน์ พระครูสิริ
ได้น้องใช้ติ๊กหน่อยปะ
ธรรมวิสุทธิ์ พระ มหาสุวรรณพงศ์ สุทันโต
ไม่อยากเปิดเผยความจริงของพี่ออกมานะคะ
พระอุทิศ จา
สะพานเดชาครับ
พระโคนนทคุณวิสุทธิ์
สร้างสะพานเดชาติวงศ์
พระมหานิรันดร์ ชิตามาโร
ลุงบอกเขาด้วยสะพานเดชา
พระปรีชาเทียน
ไอ้ที่ผ้าพี่อ่ะ เดี๋ยวดิ
กือ
พี่ให้ไปเอาผ้าเถอะพอดีชื่อพี่
พระมหาอนุชา พัทธสุธี พระมหาสุทัศน์
แกดูใช้อ่ะ
พระนุกูล อภิปัญโย
แกฝึกบุญแท้ๆแกไม่ทำเองก็ตกไม่ได้
พระมหาอนุชน ศาสน กิตติ วิทยาลัย พระนิยตพระครูนิยตพัฒนกิจ พระครูนิเวศธรรมานุศาสตร์ พระประหลัดบุญเรือง จรัญพระครูนิพัฒน์จรยานวัฒน์
หวานกว่าเขาเยอะ
พระธิการสมชัยมณีวันโน พระครูพิพิธธรรมาภรณ์ พระครูนิเวศคุณากร
นี่พระคุณนิเวศ
พระชาตรีสัทธาธิโก ทัศนธรรมโม พระปลัดณัฐชัย อัคคปัญโย พระวชิระไพวัน ปัญญาวชิโร พระวิทวัฒน์วัฒธรรมโม พระมหาสุปโชคมณิโชติ พระครูปลัดชัดชัยสมันตาปาสาธิโก
ไม่รับไม่ได้
พระมหาสุรพลสุตากวี
มาหาต้อมมาหาต้อม
พระมหาสมพงษ์ชนุตตโม พระมหาเสกสรร อัคคจารี
อ้าวเสกสรรมา
พระมหามนัส โชติปาลี
โอ๊บอกจะไม่รับ
พระมหาสัตยา
โอ๊บอกไม่รับ
ธีรธานี วิไลสงฆ์พุทธโสธร
นายชยศพรหมยัน นางสมจิต พรหมสุวิชา งาม นายดวงชัย ขอนดู นางมัทนาชัยชัยชนะ นางนิสาชน นพพรสุภาสี นายวิริยะเฮงดี นางซ้อน นายจักรชัยอุ่นใจ นางสาวอภัยชนกมาศแสง นางอรนุช โขกิม
ថ្ងៃនៅតែវត្តនោះដដែល
พระวิเชียร
គេឈប់ឲ្យឈប់ឲ្យបោះគេនៅនឹង
เศรษฐกิจพอเพียงគេនោះ
โอ้โห
พระพิสมุสำเริงโกวิโต พระประกายสังวโร พระสำรวยวิริโย พระมหากวีพงศ์ธรรมวาโลเกียรติโยกับหนึ่ง พระครูประภาสจันทคุณ พระครูกันตะวรรณคุณ พระวิวัฒน์วิสุทโธ พระนรงค์จันทสาโร พระสุทิยาโน พระธิการสมัยสัตตมโน พระวิเชียรอนุตตโร พระธิการทองดี พระมหา โต พระมหาพงศาสตโย สาขาวิชาพระพุทธศาสนา พระมหา
ให้แค่นี้ ได้รีบๆไปแล้วก็ผู้ให้ ว่ามาใส่ก็ผู้หนี
พระครูนพรัตน์มงคลวิสิทธิ์ พระมหาบุญโชติอาภาสโร พระบรรพต
ซึ่งยังคัน
ดากร
แรงโคตรจัด
พระครูวินัย
แรงโคตร
พระปลัดนพดลหัตถมโน พระทองดีอังสุทโช พระจักรชลาจาโร พระสโม พระสายันทัพโท พระยงยุทธวิสุทธิโท พระครูโอภาสธรรมมงคล พระพรพิทักษ์ทิตปุญโญ พระครูปรัชชัชวาลอนาลโย พระมหาเทพวันทิตโชติ พระครู
ยักษ์อย่าเป็นลูก
วชิราภรณ์พระสมุทรใสเขมวโร พระบรรชัยมหาปัญโย พระพระครูปลัดพิดลวัฒน์กิติพุทโธ พระสมุทรสมพรวรธรรมโม พระครูสังฆราชจันเนอราจาโร พระครูปทุมธรรมาภิบาล พระอิสระยโสธโร อาภัสโร พระทวีศักดิ์ทวีสโก
โกศลบุญนิวิทย์ วิทยาลัยสงฆ์นครสวรรค์สาขาวิชาพระพุทธศาสนาโร พระครูนิมมานประชาพิมล พระอธิการณัฐพงศ์รัตนโชโต พระสมพรพัทธปัญโย พระอธิการ
ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าประคุณสมเด็จจะได้มีเมตตามาเป็นประธานทั้งภาคเช้าภาคบ่าย ประสาทปริญญา เหมือนพิธีรับกฐิน รับกฐินพระคุณเจ้าแต่ละวัด การอาจจะสลับซับซ้อน สัก ท่านผอ ท่านถือปฏิบัติสลับภาคบ่ายภาคเช้านี้ขอความกรุณาที่ คณาจารย์ที่สวมครุยและแต่งกายสุภาพนะครับ ก็ทั้งหมดแต่งกายสุภาพอยู่แล้วนะครับนั่งในที่ของคฤหัสถ์อันสมควรส่วน ที บี ซี เป็นสถานีโทรทัศน์ศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ยู บี ที วี ของวัดยานาวากรุงเทพมหานคร ทั้งสามคลื่นของสถานีวิทยุโทรทัศน์ เชิญชัยมงคลคาถาเป็นสิริมงคลในพิธีประสาทปริญญาในช่วงเช้านี้ครับผม เข้าใจว่าเทพมหานคร เป็นพระเอกเสาธงวัดราชบูรณะ ภาษาอังกฤษสาขาวิชา สังคมวิทยาสาขาวิทยา สื่อไหนครับ ต้องให้บริการพุทธศาสนิกเท่านั้น นะครับผม เตสังวูปะสโมสุโข โยมลุกขึ้น
ตอนนี้ก็ ตายไปเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เนี่ยเอานอนลงก่อนโยมเว้ย คราวนี้เราจะสอนเคล็ดลับวิธี
ลุกขึ้นลุกขึ้น
จะเป็นนั่งก่อนหลวงพี่เดี๋ยวให้เราทั้งหลายเนี่ยมันหมดไปกับชีวิตกับชาตินี้ อีกสักครู่เรากำลังจะเกิดใหม่ แต่ขณะนี้เนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าถ้าบุคคลใดก็ตามที่ก่อนตายระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้แล้วก็จะมีสุคติเป็นที่ไปนับแต่นี้ให้โยมเนี่ยนะภาวนาว่าพุทโธ พุทโธพุทโธไป เมื่อภาวนาพุทโธได้แล้วเนี่ยถ้าใครมีความสามารถระลึกเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้แล้วก็ ขอให้ระลึกถึงภาพพระพุทธเจ้าและขยายให้ใหญ่ให้มาครอบตัวเราเอาไว้เมื่อครอบตัวเราเรียบร้อยแล้วให้นอนภาวนาพุทโธไปจนกว่าเจ้าหน้าที่จะบอกหมดเวลาเอา เกิดใหม่แล้วมันจะได้เกิดไปพร้อมกับความดี ความสบาย
อะจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอติเสสติจุโธอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะคาริงคารัง
เอาละตอนนี้โยมได้เกิดใหม่แล้วนะได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับคุณงามความดีที่ตั้งใจว่าจะเจริญในทานศีลภาวนาแล้วก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปดีแก่โยมทั้งหลายสาธุ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนมาประเคนนะจ๊ะ
การปกครองนายวิวัฒน์จิตหนองแวง นายสุพิชัยแก้วนอก นางแสงดาวพลศักดิ์
สำเริงนินนคร นายอัค นางสุนิสาหนอเอียด สิบตำรวจเอกปิยพงษ์อักษรชู ดาบตำรวจองอาจชุมพระราม สิบตำรวจเอกตะวันเพชรย้อย นายโชคดีคงสุวรรณ
ร่างกายก็แข็งแรง นะครับก็แวะมาที่กองอำนวยการของคณะพุทธจิตวิทยา หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะพุทธจิตวิทยากับชีวิตและความตายเนี่ยเขาเป็นอะไรกัน อ๋อก็เป็นพี่น้องกันเพราะว่าคณะชีวิตและความตายก็เรียนแค่มหาบัณฑิตเวลาหนึ่งแล้วก็มาเสด็จความรู้ออกมาเป็นเนื้อหาแก่นสาร ว่าแท้จริงแล้วในชีวิตของคนเรานี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเวลาที่มันใกล้จะตายนี้เองนะจ๊ะ เวลาที่ใกล้จะตายนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง ในโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเวลาใกล้ตายตรงนี้เขาเรียกว่านาทีทอง มีบาลีเล่าไว้หลายเรื่องด้วยกัน เอาเรื่องง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะ มัทธากุณฑลีเทพบุตร ท่านเป็นพราหมณ์ไม่เคยทำบุญเลยแม้แต่ครั้งเดียวมือจะยกไหว้พระพุทธเจ้าก็ไม่เคย อยู่มาวัยหนุ่มเกิดเป็นโรคขึ้นมาตัวเหลือง เมื่อเวลาใกล้จะตายก็ปรากฏว่าได้เหลือบไปเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านแล้วก็ตายลง เพียงแค่นึกเห็นว่าพระพุทธเจ้านี่มีเมตตาเยอะนะขอให้ท่านมาช่วยเราให้หายจากโรค เพียงแต่ท่านมัทธกุณฑลีเทพบุตรคิดเท่านั้นแหละครับ ปรากฏว่าตายลงก็ได้เกิดไปเป็นเทพบุตรบนชั้นสวรรค์ อันนี้จึงบอกกันสู่กันฟังว่าเวลาใกล้ตายเนี่ยอย่าประมาทเลยโยมเอ้ยอย่าคิดว่าชีวิตจะเที่ยงแท้แน่นอนฉันไม่ตายแน่
ครับ
ฟังข่าวไหมล่ะ
ก็ถือว่าสนใจที่จะ สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตานอนลงศพไปเลย
หลายคนก็เดินเข้ามาสอบคุ้นชินกับการซ้อมตายก่อน ในการซ้อมตายอันนี้สำคัญทีเดียว บางคนนี่ไม่เคยซ้อมตายเลยตั้งแต่เกิดมาเพราะไม่รู้ว่าซ้อมไปทำไมซ้อมยังไงวันนี้เราจะให้เทคนิคในการซ้อมตายไปแล้วก็มาประกอบกับวิชาความรู้ที่เราได้ของพระศาสนาก็คือการบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย ตอนแรกเข้ามานอนเราก็ให้บังสุกุลตายกันซะก่อนเพื่อให้ชีวิตนี้เนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่าอ๋อความตายมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เวลาเราไปนอนลงเราจะรู้สึกถึงความตายได้มากกว่านอนที่บ้าน หลังจากนั้นเราก็จะให้เทคนิคเทคนิคที่ว่านี้ก็คือการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า แล้วก็มาภาวนาพุทโธไป
คุณโยมจากการที่จะนอนลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วก็โยมแล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ น้ำชาลูกสาว
ถูกไหม หล่อไหมจ๊ะหลายคนคิดว่าความตายของฉันคงไม่มีในวันนี้หรอก ให้มันรู้ไปสิว่าความตายมันจะละเว้นกันทุกคน แท้จริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ เห็นสาวเห็นสวยกันอย่างนี้นี่แหละตายไปก็ออกมากมาย ถ้าเกิดอย่างนั้น เราควรจะซ้อมกันไว้ก่อนดีไหม เวลาความตายเข้ามาถึงเราจะได้ไม่ประมาทจะได้เป็นจะได้เป็น ทำเป็นรู้สึกเป็นรู้สึกได้ว่าอ๋อความตายเราเคยซ้อมมาแล้วเวลาความตายเราเข้ามาถึงจริงๆเราก็จะได้นึกออกว่าอ๋อตอนนั้นเราเคยไปที่มจรวังน้อย เขาให้เราซ้อมตายเราลองซ้อมแล้วเขาบอกให้นอนภาวนาพุทโธ แล้วนึกถึงภาพพระ เป็นภาพพระให้ใหญ่แล้วครอบตัวไว้โอ้โหทำแค่นั้นเองนะ มันคุ้มค่ามหาศาลกันทีเดียวนะครับสำหรับชีวิต ตอนที่เรายังอยู่นี้เนี่ยการจะคิดถึงคุณความดีของพระรัตนตรัยนี้เข้ามาทีครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง บางทียังคิดแค่เฉพาะวันเกิดวันเกิด พอวันเกิดก็ขึ้นสักทีเหมือนกันความตายก็เช่นกัน อันนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสมาเรียนรู้ทีหลังแล้วเราก็เอาเคล็ดลับเนี่ยมาใช้ เอาเก้าอี้มานั่ง เออ นั่งได้เลยเดี๋ยว นะ แล้วถ้านั่งแล้วเมื่อยอยากจะนอนก็มา เรามีเตียงให้นอนไม่ใช่เรามีโลงให้นอน ผ่านไปครับความร้อนเราก็มาถ้าคุณผู้ชมมาออกกำลังกาย ที่เป็นกองอำนวยการศาสนาที่เป็นจิตวิทยานะ หลายคนก็มาถามกันว่าถ้าเป็นจิตวิทยาต้องเรียนอะไร บอกให้ทราบกันคร่าวๆเลยว่าเราเรียนเรื่องของพระพุทธศาสนา ก็คือจิตวิทยานอนโลงนี้เอง แล้วการนอนโลงนี่มันดียังไงแล้วก็ไปผนวกกับวิชาของชีวิตความตาย การตายนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าทุกคนต้องเผชิญอย่างแน่นอน ความตายหามีเวลาไม่ เพราะว่าความตายมันหาเวลาที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กบอกว่าไม่ตายดีไหม คุณจะเป็นข่าวกันไปก็ดี ฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมาก็ได้มองเห็นเยอะแยะ มองเห็นกันง่ายๆเลยว่าความตายไม่มีพิลึกเครื่องหมาย ตายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะตายเราควรจะมาซ้อมให้เข้าใจก่อน ว่าความตายเนี่ย เราควรจะทำยังไงกับมัน มันจะแฝงทั้งเรื่อง เมื่อเราซ้อมเป็นแล้วเวลาความตายจริงเกิดขึ้นมันก็จะทำให้เราคุ้นชิน เมื่อคุ้นชินเวลาความตายมาเราก็ไม่ปฏิเสธมัน เราก็สามารถรองรับความตายได้อย่าง เรียบร้อยแล้วก็มั่นคงถาวร ใครสนใจก็มาบอกเจ้าหน้าที่นะครับที่นั่งอยู่ทางด้านหน้ากองอำนวยการก็มีความปรารถนาจะทำการนอนโลง หลวงพี่ครับพระภิกษุนี่จะนอนลงจะได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เอากระดูกศีรษะไว้ก่อนนะ เตรียมซ้อมไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าความตายมันไม่เที่ยง ถ้าเราไม่ซ้อมไว้ไม่เราทุกข์ พอเวลาตายจริงเราจะได้ไม่สูง เคยเห็นคนนอนตายอยู่นิ่งแต่นิ่ง อาการที่มากก็คือการสูง สูงกว่าพญามัจจุราชซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อได้ซ้อมดีแล้วเนี่ยความตายมันจะไม่เป็นตัวเราเลยครับ เพราะว่าเราตายกันมาแล้วนับไม่ถ้วน ถ้าเอากระดูกมารวมๆกันก็ใหญ่กว่าเขาพระสุเมรุซะอีก น้ำตาที่ไหลออกมาในแต่ละชาติรวมแล้วเนี่ยมันเกินมหาสมุทรกลางมหาสมุทรซะอีก ถ้าหากสนใจอยากจะซักซ้อม ตรงเข้ามาที่กองอำนวยการที่เป็นจิตวิทยาเลยนะครับ อโมทนาสาธุกับโยมด้วยนะ ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ถ้าเกิดทำบุญกันแล้วอยากจะ มาฝึกซ้อมการซ้อมตายแล้วก็ เชิญเลยนะครับ มากระซิบกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าอยากจะซ้อมตายต้องทำยังไงบ้างไม่ยากครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่บริการแล้วก็จะให้เทคนิค เทคนิคที่ให้ไปนั้นเนี่ยเป็นเทคนิคที่สำคัญ เราสามารถที่จะไปใช้เวลาที่เราออกจากหมอนก็ได้ ก็จะเกิดขึ้นประโยชน์มาก ใครรู้สึกเมื่อยแข้งเมื่อยขาเมื่อยสันหลัง เรามานอนลงเพื่อผ่อนคลายได้นะครับพักผ่อนพักเหนื่อย ขออาศัยเสียงนี้กราบเรียนไปยังบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายที่เดินผ่านไปผ่านมาที่เห็นไม่ได้เห็นจากกองอำนวยการศาสนาที่เป็นจิตวิทยา เราได้สังเกตความคิดกันออกมาแล้วกล่าวถึงว่าพอรู้ทางที่ผิดแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีการนอนลงเพื่อเป็นการซักซ้อมความตายที่กำลังจะเดินทางมาถึง การตายนี่ไม่มีเชื้อสายจะเด็กจะหนุ่มจะสาวจะแก่ล้วนตายได้ทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาซักซ้อมให้มันคุ้นชินกับร่างกาย วิธีการซ้อมกายทำยังไงเราบอกเจ้าหน้าที่ว่ามีความประสงค์อยากจะนอนโหล แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการให้ครับอย่างเป็นกันเอง เดินไปเดินมารู้สึกร้อนเหลือเหงื่อไหลก็มารับข้าวเย็นกันได้เลยที่กองอำนวยการแห่งนี้ เดินแล้วรู้สึกร้อนมารับประทานน้ำ น้ำของเราขายตามธาตุนะครับใครเติมเติมธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเราก็แจกจ่ายกันไปตามนั้น เพื่อให้ร่างกายได้ถูกต้องมั่นคง ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตคณะชีวิตและความ